เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาวันนี้เราก็ผมตั้งใจว่าน่าจะลุยกับ Elder Dragon ให้ครบๆสำหรับ
Time to get going.
Master Rank สักหน่อยนะครับ <coughs> โทษครับ
Be sure to check the special quest.
ก็น่าจะยังไม่ไป Urgent Quest แล้ว ก็
Take a look at the quest list.
ลุยกับตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้ครบเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ ตอนนี้เอาเจกับมินาโตะไปแล้วกัน
Best of luck.
โอเค สำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวผิด เขาก็น่าจะอยากให้ใส่เกราะไคเซอร์สู้อะไรเงี้ยเนาะ
All right, let's go.
โอเคครับ ก็กินกลางๆไปเรียบร้อย ต่อมาเติมของ อืม อัดเข้าไป ก็น่าจะแค่นี้ ก็ใช้ดาบปราบมังกรเหมือนเดิมครับ โอเค พร้อมที่จะไปกันแล้ว ไป พร้อมแล้ว อืม
Let's go!
คิดว่าจะ ว่าต้องมาเจอที่
Just watch and see what I can do.
I can't deny it.
ด่านเกาะนะครับ อืม อันนี้ดีกว่า โอ้ มาทางที่เราจะไปเจอพอดี ทีนี้ก็น่าจะลำบากแล้วสิ
Well, well.
โอ้ พิษเจอพิษนะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปอีกทางนึงก่อน เก็บให้เยอะๆหน่อยสีเขียว อ๋อ นู่นไง
What do we have here?
โอ้ อะไรเนี่ย
Oh, that looks pretty valuable.
It looks expensive to me.
อืม งงอะ งงอะ มีอะไรเก็บบ้าง อืม โอเค เกรดวิง ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ไหนมีอะไรตรงนี้จ๊ะ
More experience will only make me stronger.
ว้าว ตัน มาแล้วไม่ค่อยเจอของครับ โอเค โอ้ ข้างบนไปได้ โอ้ พอยซันนะครับ อืม อืม ก็ยังไม่ค่อยมีให้เก็บเท่าไหร่ ตรงโน้นเนาะ
That seems valuable.
Looks like you found something nice.
ทำไมมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย อืม อันนี้ก็ไม่ให้เข้าไป แต่เราก็ไม่ได้อยากเข้าไปนะครับ เราอยากได้ของมากกว่า เอ้ย อยากได้แมลงมากกว่า โอเค เจอดงละ
Full disclosure, I strongly dislike the outdoors.
Oh, why you gotta be like that?
อืม โอเค คิดว่าน่าจะพอแล้วครับ โอ้ย สลิปโทส ได้โทสครบเลยครับคราวนี้
What a healthy appetite you have.
Is it just me, or does food taste better while hunting?
อืม ถึงเวลาลุยแล้วครับ
Prepare to be hunted!
เจอแล้ว ความสามารถพิเศษ ของเขาก็คือ
Mine now.
คือ หายตัวนะครับผม
There it is!
อืม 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 หืม พีเอา ยังอยู่นี่นะ
You need to recover.
โอ้ย
Heal up so you can get back to fighting fit. That's my trusty buddy.
โอเค นี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย
You always know.
อ๋อ มา ต่อ
Got time to heal up?
โอ้โห ยังโดนอีก นี่แน่ นี่แน่
Heal up so you can get back to fighting fit.
อือหือ ไม่เอา ไม่อยากโดนอีกแล้วจ้ะ นี่ไง อยู่ไหนวะ ว้าย นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Got time to heal up?
ว้าย จะตาย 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 โอ้ย อะไรอ่ะ
Everything to me.
กำลังจะกินนะครับ วิ่งหนีไม่ทัน โดนเลย โอ้โห
Now I'm really angry!
Get back up and get him next time.
นั่นน่ะ สิ
You're going to be fine.
นี่ขนาดเติมพลังแล้วนะครับ อืม อืม
Anything I can use in here?
อือหือ
I think I've only seen it. Super stoked to be hunting with somebody else.
อืม อ้าว ลงไปข้างล่างแล้วครับ
This should make it good as new.
Razor sharp in a matter of seconds.
Kimura makes the best whetstones, right?
Let's go. ขอโทษทีครับ ไอบ่อยหน่อยช่วงนี้ ฮึบ ฮึบ ฉันจะไม่ให้แกฆ่าฉันได้ง่ายๆอีกแล้ว ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เจออีฟินนัส อีฟินนัสพอดี
Time for a puppet show!
ฮึบ สู้กันหน่อย วาย นี่ไง
Prepare yourself.
นี่จ้า โอ๊ย ฝุ่น ไม่ใช่ ไม่ฝุ่นอะไรนะ หมอกครับ อื้อหือ มันดูซัดไม่ค่อยได้เลย โอ๊ย ตายละ อาจต้องตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ นี่ไง ทันพอดี อืม อืม อื้อหือ เกือบไม่ทันเลย โดนไฟเผาผลาญช็อก ไฟเผาผลาญช็อกเพราะว่าเป็นไฟพิษพอดี อืม ขอสักทีเถอะ
End of the line for you!
โอ้โดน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  กินก่อน ไม่รู้ว่ากินก่อนอะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปไหน ไปไหน โอ้เกือบ <coughs> ชอบตรงนี้แหละ ร่วงเอง ล้มเองครับ
If you want to ride it, now's the time.
Whatever those are!
ว้า
You do what I say now!
Okay, time to rock that monster's world.
ล้มเลยแล้วกัน นึกไม่ออก
Yahoo!
นึกไม่ออกก็ล้มเลยนะครับ
Some notes!
Let's go for a ride!
Here we go.
อืม
Now that is wyvern riding!
ทำไมถึงได้กระจอกขนาด นี้จ๊ะ ตูมตาม ตูมตาม นี่ ตูมตาม ตูมตาม นี่ไงล่ะ ขอสักหนึ่งปื๊ด
How do you like that?
I've never seen a more skilled rider.
You make it look so easy!
ล่วงอีกทีหนึ่ง ดีมาก ติดสายฟ้า แล้วก็จะหมื่นง่าย
Fiery and
อืม เป็นไงล่ะ หมื่นง่ายมาแล้ว หมื่นง่ายมาแล้ว Affinity เพิ่มขึ้นอีก
I shall do Kamura proud.
ขอสักทีนะจ๊ะ
No more holding back!
โอ้ย โอ้โห เกือบโดน ถ้าโดนแล้วก็ชิบหายเลย เขาเรียกว่าโลภโว้ย ไหนวะ โอ้ยอ่ะ ไอ้ยา
You need a break?
You need to recover.
นี่ไง นี่ไง แล้วก็ไปแล้วนะ ยังไม่ไปอีกเหรอ
Oh,
โอ้โหเกลียดท่านี้เลย โอเค ดีแล้วที่มีของอยู่ อ้าว อยู่ดีก็ร่วงครับ อยู่ดีๆก็ร่วง แต่ป่ามังกรก็อย่าง นี้แหละมั้ง นี่ไง
This one's all for you!
โอ้ย อย่าโดนเลยได้โปรด โอเคครับ ขอบคุณครับ อืม อืม
Thanks for the help.
โอเค ไปที่เถอะ
My buddy. By the power of Kamura!
อืมอืมอืม
I brought you a present. Pain!
Don't let it get away!
ไปแล้วเหรอ
Right like the wind!
<coughs> ไม่ชั่ว
Hit it!
เกือบไปแล้วนะครับ อ๋อ ไปข้างหน้า ได้สิ
Whetstone time!
It pays to care for your weapon.
Oh, good thinking.
I'm gonna get you!
โอ้โห มาช้าสักหนึ่งทีเถอะ อืมมีหมอกแล้วทำไมครับผม มีหมอกแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเหรอไง อืมการได้ด้วย โอ้โห การได้ที่ไหนแล้วเนี่ย
Got time to heal up?
ตัวอะไรอะ โอ้ย ไปไหนกัน วาย ไม่อยากรอแล้วจ้า ไม่อยากรอแล้วจ้า
You need to recover.
ใช่ ซัก
Heal up so you can get back to fighting fit.
อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ วาย อ้ายยังโดนอีก อือหือ
I'm sorry.
Care of things here.
มา อะไรไหมเจ โอ้ยโดนจนได้
Thanks, buddy.
Heal up so you can get back to fighting fit.
เวลาช่วยเนี่ยยังไงก็ต้องโดนโจมตี ไม่รู้ทำไม อืมอืมอืม
You hang back. I got this.
The monster's looking at you!
Training.
มันก็รำคาญไปนะนี่ ขอสักที เธอ อะไรอ่ะ
I'm overflowing with energy.
I needed that.
Oh yeah, that's the stuff.
Off you go.
อืม
No more holding.
นี่ไงจ๊ะ ขอโทษจ้ะ ที่ที่ไหนวะเนี่ย ไหนๆก็ไหนก็เข้ามาแล้ว
Any bright ideas?
อืม อืม
I'm gonna get you!
อืม ว้ายังโดน <coughs> ทางจริงท่าเมื่อกี้จะเป็นท่าที่ขโมยของได้เลยครับ ดังนั้นเกาะ เอ่อ ไคเซอร์เนี่ย จากเทียต้าเนี่ยน่าจะเอามาไว้สู้กับเขาโดยเฉพาะ แต่ มันไม่สำคัญแล้ว
I've just had a brilliant idea.
เข้าใจไหม นายต้องพอได้แล้ว วาย
It's not going to go down without a fight.
Oh, I feel terrible.
Got time to heal up?
Check it out. What do you think?
What do you think เหรอ ดีมากเลยเพื่อน
Not my trusty buddy.
นี่ไงจ๊ะ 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 ขอบคุณครับผม
That's one for the history books.
อืม อืม
Did someone order
มันจะขนาดไหนกันเชียว เรียบร้อยครับ หางขาด เหลือแต่ หน้ามันเท่านั้น โอ้โห โดนจนได้ครับ ลบสองเลยครับ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ท่านี้แรงครับ ถ้าไม่อยากโดน
Buddy.
<coughs>
Prepare yourself.
เขา ขอเขาหน่อย ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหม จ้า ไม่ได้เหรอ ขอเขาหน่อย ได้ไหมจ้า ไม่ได้ กำลังก่อน ได้ไหมจ๊ะผม ผมขอหน่อย นี่จ้า อยู่ไหนแล้วข้างหลังเหรอ มาข้างหลังไหนวะ
Thanks for the help.
นี่แน่
You need to recover.
มา อืมกันได้กันได้
You need a break?
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วลูก
No more holding!
นี่ไงเรา เราก็อุตส่าห์นึกว่าจะได้ฟาดหน้ามันสักทีหนึ่ง นี่แน่ โอ้โห ให้เขาอาละวาดไปก่อน ให้เขาอาละวาดไปก่อน ให้เขาอาละวาดไปก่อน
Now's my chance!
นี่ไงจ๊ะ อืม ยังไม่ไปไหนใช่ไหมจ๊ะ ดีมากจ้ะ อยู่ไหนวะ
Now it's personal!
ตุ้ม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  ว้าย นี่ไง นี่ไง
You hang back. I got this.
อ้าย
Not my finest hour.
อ๋อ
Come on, we can fight through this.
We have. Can you heal yourself?
Oh, thanks for the assist.
อ่าเปลืองอาร์ติดอสมากครับตัวนี้ อ่าอีกทีนึง เออ มา แล้วก็ล่วงเอง ท่าอะไรของมันเนี้ย เรียบร้อยครับ สำหรับเขาของเขาอะ เรียบร้อย กันไว้ก่อนครับ กันข้าง กันข้างหลัง อีกทีนึง เออ มา
Got time to heal up? Raring to go.
Thanks a bunch.
มันไม่ยอมไปสักทีวะ โอ้ย จะมาตายตอนนี้เลย
Quest complete!
Victory!
โอเคครับ ก็ใช้เวลาพอๆกันหมดประมาณ
If it's for Hinawa, I'll try taking down any monster.
ยี่สิบ นาทีเนาะ อ้าว
What have we here?
เฉยก็ รำคาญพิษของเขาเฉยๆครับ โอ้ ได้แล้วเลย เยี่ยม
Carve, carve, carve.
ผมว่าผมไม่ค่อยได้เก็บ เศษไอ้นี่เลยนะ
Mind if I train for a bit?
ฮาร์ดฮอนครับ
Ride like the wind!
โอเคเฮ้ย มีเลือดด้วยเหรอ
Run!
อ๋อ นึกว่ามีเลือดออก ผมเจครับ <coughs>
On to the next one.
ว้าว ในร้าน Elder Dragon Gem มาอีกแล้ว แตกสองที่เลยนะ <coughs> อย่างมากก็เป็นดาบพิษเฉยๆนะครับ โอเค <coughs> เฮ้ย เอา Medic Complete นะครับ
Hey there.
ไป
Let's begin, shall we?
เอาของมาไว้
All done.
มีอะไรบ้าง Thunder Attack อ่า Thermo Resistance กันสั่นนะครับ Rapid Off สองเลยเหรอ ก็น่าจะโอเคนะ ชอบอันนี้นะครับ Rapid Mod
Thank you for your patronage.
นะ ดู
What's easier?
<coughs> ดาบกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่า Elder Dragon Blood มันจะทำให้เราได้ดาบอะไรมากกว่าเดิมไหม ไอ้ Elder Dragon Gem ครับ อ่า นี่ไงได้ดาร่าเป็น Blast นะครับ Ability ก็ดีด้วย น่าไปเหมือนกัน <coughs> แล้วก็อ๋อนี่ได้นานแล้ว อันนี้ก็ได้นานแล้ว วันนั้นก็
I'll put everything Master Hammond taught me to good use.
น่าจะนาน แล้วเหมือนกันครับ
I can swing whatever you need.
เดียโบ ก็ได้นานแล้วนะครับ อืม แสดงว่าไม่ได้อะไรเพิ่มเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังไม่ได้กันเนี่ย โอ้โห พิษสี่สิบหกครับ ต่อมา มาดูกัน
Let's get you fixed up then, shall we?
ไคเซอร์ ซิโตรส นี่นะครับ อือหือ ผมว่า เห็นเกาะเท้าก็ไม่ใช่ละ โอ้โห กลายเป็นอะไรนี้เนี่ย <coughs> มา มาเข้าไปดูนิด นึงครับ
Bring on the hard stuff!
Peak Performance นะครับ
Ain't nothing I can't forge.
<coughs> เพิ่ม Attack เวลา
Seeing my customers smile is the main reason I've been banging away at the smithing stuff for so long.
เต็มยี่สิบ เลยนะ อื ม เพิ่ม Poison Build Up นะครับ นี้มีเกตวินเพเชอร์เอาไว้ลุยกับกุชานะครับ กระโดดไกล ฟอเร่นี่อะไรเนี่ย เพิ่ม attack สิบ ว้าว อ๋อ ต้องให้มอนสเตอร์กลายเป็นติดพิษก่อนนะครับ ก็จะโจมตีแรงขึ้นเลย <coughs> ถือว่าเป็นเกาะ อืม ดีมาก เป็นเกาะของสายนี้ที่ดีมากเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จแท็ก ไม่โดนสะท้อนกลับ <coughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ผมยังไม่ได้ layer ของ Master Rank เลย ไม่งั้นก็เป็นเกาะที่น่าสนใจมาก โอเค
See you soon!
ดังนั้นวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับ ครั้งต่อไป ยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนสำหรับบูรากาดอนที่เป็นบอสของ เอ่อ M M M อ่า Master Rank ห้า ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ